พวกคุณสองคนออกไปจากบ้านกันได้แล้ว
อะไรนะ
ฉันบอกให้ออกไปไง
คนที่จะออกไปคือแกสองคนมากกว่าไม่ใช่ฉันแกจะทำแบบนี้ได้ยังไง ถึงแกจะพูดยังไงฉันก็ไม่ออกจากบ้านหลังนี้เด็ดขาดใช่ลูกสะใภ้ตัวดีมันไม่อยู่บ้านถึงไม่อยู่บ้านฉันจะกลัวมันที่ไหนเพราะบ้านเนี้ยฉันมีอำนาจสุด
ได้ข่าวว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ของเธอไม่ค่อยถูกชะตากันอย่างนั้นเหรอ
ถ้าฉันไม่ห้ามไว้แล้วก็ลูกฉันทิ้งมันไปนานแล้ว
แม่คะ นี่แม่กำลังแสดงละครอยู่เหรอคะ นอกจากจะใส่ร้ายป้ายสีว่าไม่ดีให้พี่เดียฟังแล้ว วันๆแม่อยู่บ้านแม่ทำอะไรเป็นบ้างคะ
เดียแม่จะบอกให้นะลูกเมียแกวันๆอยู่แต่บ้านงานการก็ไม่ทำแม่ก็แก่ขนาดเนี้ยยังจะใช้แม่ทำให้ทุกอย่างอีกนิสัยแบบนี้ใช้ไม่ได้นะลูก
ครับแม่ เดี๋ยวยังไงผมบอกแคทให้นะครับ
จ้าลูกต้องจัดการให้แม่นะมาขวาดพื้นตรงนี้ด้วยตรงนี้อีก
ค่ะแม่
แล้วก็ตรงนู้นด้วยทำอะไรช้าๆไปล้างจานเลยเดี๋ยวค่อยกลับมากวาดใหม่เดียป่านนี้เมียแกก็ไม่ท้องสักทีแม่ว่าชักไม่ได้เรื่องแล้วเอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวแม่จะหาเมียใหม่ให้แกแกสนใจไหมเธอกล้าดียังไงมาแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์ออกไปจากบ้านฉันเลย โอ๊ย ลูก รีบกลับมาจัดการเมียตัวดีของลูกเลยนะดูดิมันทุบตีแม่เจ็บไปทั้งตัวแล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย
แม่ แม่ แม่ครับ แม่ครับ
โอ๊ย
แม่ครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับแม่
ก็ลูกสะใภ้ตัวดีนะสิมันทุบตีแม่จะลงไปนอนกองกับพื้นนะลูก แม่เจ็บไปทั้งตัวแล้วลูก ดูดิเนี่ย
แคท นี่มันกล้าทำกับแม่ขนาดนี้เลยเหรอ แคท นี่คุณยังมีหน้ามาเล่นโทรศัพท์อยู่เหรอ ลุกมาคุยกันให้รู้เรื่อง
ปล่อยนะ พี่อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวแคท
นี่แกกล้าทำลูกชายฉันแบบนี้เหรอเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ใจเย็นครับแม่ แคท นี่คุณยังอยากเป็นภรรยาของผมอยู่หรือเปล่า
ฉันจะหย่ากับพี่ ต่อไปเนี้ยเราขาดกัน
ทำไมลูกชายฉันได้เมียแบบนี้เวรกรรมจริงๆ หยุดเล่นละครสักทีเถอะค่ะแม่
แคท นี่คุณกล้าว่าแม่ผมเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พี่หลง
เดีย แกแน่จริงแกก็ตบดูสิ
ผม
พี่ตาบอดไปเอง ที่ให้น้องสาวฉันไปแต่งงานกับคนอย่างแก แกจำไว้นะ มือของผู้ชาย เขาเอาไว้สร้างอนาคตกัน ไม่ใช่เอามาทำร้ายผู้หญิง แค่ไม่กี่เดือน แกก็ลืมคำมั่นสัญญา ที่ให้ไว้กับแคทแล้วเหรอ
พี่หลงไม่ต้องพูดแล้ว เราสองคน ไม่มีอะไรจะพูดกันอีกแล้ว พวกคุณสองคนออกไปจากบ้านกันได้แล้ว
อะไรนะ
ฉันบอกให้ออกไปไง
คนที่จะออกไป คือแกสองคนมากกว่า ไม่ใช่ฉัน
คุณอาครับ ถ้าผมจำไม่ผิด บ้านหลังเนี้ย ผมเป็นคนซื้อให้แคท ตอนแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ
แต่บ้านหลังนี้เป็นชื่อผมกับแคทไม่ใช่เหรอครับ
แกรู้ได้ไง ว่ามันเป็นชื่อของแกกับแคท กูยังไม่ได้เซ็นโอนให้เลย มันจะเป็นชื่อของแกกับแคทได้ไง
ผม
แกจะทำแบบนี้ได้ยังไง ถึงแกจะพูดยังไง ฉันก็ไม่ออกจากบ้านหลังนี้เด็ดขาด
คุณน้าจะออกไปดีๆ หรือจะให้ผมตามคนมาลากออกไป
แกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ แกรู้จักฉันน้อยไป
ได้ ให้ออกไปดีๆไม่อยากออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้คนมาลากออกไป ฮัลโหลครับ นิติบุคคลใช่ไหมครับ ช่วยให้รปภมาบ้านผมหน่อยครับ มีคนมาบุกรุกบ้านผม
ไหนคะคุณลูกบ้าน ใครบุกรุกบ้านของคุณคะ
สองคนนี้ครับ ลากออกไปเลยครับ
ขอโทษนะคะ ถ้าไม่อยากให้ใช้ความรุนแรง เชิญค่ะ
ฉันไม่ออก นี่เป็นบ้านลูกชายฉัน
แม่ ผมว่าเราไปกันเถอะแม่เดี๋ยวเขาลากเราออกไปนะแม่
ไปดีๆไม่ชอบใช่ไหมคะ รปภลากออกไป
ครับ ปล่อยแม่ผมนะ
ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป
ปล่อยแม่ผมนะ
ออกไปครับผม
ปล่อยแม่ผมนะ
ออกไปไป ออกไปออกไปอะไรเนี่ยไป
ปล่อยแม่ผมนะ
ขอบคุณนะครับที่มาจัดการให้
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรก็โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ
ถ้าคุณยังไม่ออกจากหมู่บ้านนี้อีก ฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกนะคะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ